กันเลยค่ะ
เฮ้ยเอาก่อนเลย อุ้ย เอายังเล่น เร็วๆสิ พี่ใส่ตรงนี้ จากทางเลย เฮ้ยพี่ใส่ทำไมไม่ตรงนี้ล่ะ เฮ้ยพี่เจ้ยมีทางเยอะนะไม่ใส่ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยไม่ได้บอกพี่เจ้ย เฮ้ย ไอ้พ่อมีทางเดียว
เร็วๆน้ำใส เองก่อนเลยเอา โอใช่ไหม มีทางเว้ย
ใครมีทาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเกือบจะได้แล้วนะเว้ย
ไม่มีทา ง
ไม่มีทางเฮ้ย
ตกใจหมดเลย ใครชนะพี่
ต่อไปพี่ขอก่อนมั่ง พี่ขอเอาโอมั่ง อุ้ยพี่เอกก็เลย
เอง โอเคได้เลย อุ้ยพี่จำตานี่
ทำไม เอาโอเคงั้นพี่เอาโอ แกมันจะชนะไหมวะ ทุกคนดูมันเริ่มไม่ได้แล้วอ่ะ เหมือนไม่มีใครจะชนะเลยอ่ะ ดูดิกาไปมั่วๆเลยอ่ะ โอ้
ถูกได้ไงวะ
เออน่าจะดีขนาดกามั่วกันนะเนี่ย
เฮ้ยเรากินน้ำชีอยู่ดิหนูกวามหัวเลย
อ่ะ เออ
กวามหัวถูก
ฉันขอก่อนนะ อ่ะ เอ็ก
อุ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บ เมื่อไหร่รถแห่จะมาวะมีแต่เสียง เย้
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะ
ใส่ออกตัวอะไร
เร็วๆก่อนนะคะ
พี่ถูกแล้ว พี่11แล้วพี่ข้าว2เอง
น้ำใส7แล้วพี่ได้แค่2เองอ่ะ เอ้าพี่
เร็วๆสิพี่เป็นกากบาทดิ
เออวะ
หนูโอนจ้ะ
เอ้ยน้ำใสเองมาขวางพี่ได้เหรอ
ได้สินะ
ไม่ได้สินะ
โอ้ได้สินะ
โอ้โหไม่ได้สินะ
ยังไงต่อวะ โอ้
โอ้ยโดนกล้องแล้วเนี่ย
<laughs>
คิดว่าได้เหรอคะ
ได้เหรอนะ
โอ้ my god มันจะได้เหรอคะ
ไม่ได้เลือกสีลัน
น้องมา
สีดำ
เฮ้ยเหมือนไม่มีใครจะชนะ
สี ลัน ลัน
ไม่นะคะ
ลัน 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 ลัน
ไม่ค่ะของใครมาพี่
อุ้ยน่าเล่นวะ
ไม่
เย้
พี่ได้สาม
ชนะใช่อ่ะ
เอง พี่ได้สามไม่ได้เจ็ดแล้ว
ได้ 3 เองอ่ะ
ใครชนะ
ก่อนเลยค่ะอุ้ยน้ำใสเอ็กเหรอ
หนูกดไปเอาเร็วสิ
อ่ะเอ็งเอาโอไป
โอเค
พี่น้ำใสไม่ใช่
โอ้ยไม่
น้ำไอ้ปื้มเอ็งไม่ต้องบอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปัญญาอ่อนนะเว้ย
<laughs> ใครปัญญาอ่อนวะ
เราเนี่ย โอ้ย
ย่าได้4เองอ่ะเองได้7แล้วอ่ะ ดูขายคะแนนนะคะนี่
หนูเจ็ดนะคะหนูเจ็ดค่ะ
อ้าวเองโอเหรอเออเองเอ็กเหรอ
เออดิ เออดิทำไม่ได้ นี่ดู เอาดิ
น่าเล่นว่ะ
เอ้า อุ้ยเผลอไปกดโดน
ไม่เป็นไรหรอกเอ้า อีกแล้ว
เองได้โอแล้ว เชิญเลยค่ะ คุณต้องชนะตรงนี้ก็มีไม่การนะคะ ฉันต้องได้นะคะ ได้6น้อยกว่าเองอีกกดนะคะดูนะคะนี่ค่ะ7-5แล้วนะคะ
เฮ้ยรองเท้าขาด
โออ๋อพี่โออีกแล้วอ่ะ
เอ้ยทุกคนมัน
อ๋อพี่เอ็กพี่เอ็ก เอ็ก คุณจะเอาง่ายเหรอคะ
คุณจะเอาง่ายเหรอคะ
พี่ใส่รองเท้าขาด
คุณจะเอาง่ายเหรอคะ
พี่เจอรองเท้าขาด
อย่ามามั่ว
เองอย่ามามั่วเลยไอ้บืมพี่รู้นะว่าเองแอบซ่อนป่ะเนี่ย
เออเมื่อกี้พี่เห็นมันมีไอ้นั่นอยู่
เองกดยังไอ้น้ำใส
เห็นไหมมันมีไอ้นั่นอยู่เห็นไหมไอ้นี่
อ่ะพี่กาแล้วค่ะ
นั่นคือรอย
ตรงไหนอ่ะพี่กาตรงไหน
พี่กาตรงนี้
กลายเป็นมา ลูกฉันไม่มีเธอ
ฉันต้องกลายเป็นหมา ลูกฉันไม่มีพ่อ
ต้องการมาขอโทษกัน
ฉัน ง่าย
ง่ายๆก็ดูใจฉันผิดอะไร
อ่ะ พี่ ขอ X พี่ชอบ X มากเลยแต่ว่าพี่จะเอาโอมันเองได้แน่เองได้คะแนนเยอะแล้ว
โอ๊ย
ตอนนี้กี่โมง พี่จอยกี่โมง
14 นาฬิกา
14 นาฬิกาแม่หนูเลิกกี่วะ
บ่าย 2
บ่ายสอง
เอ้ยมันดักได้ทุกคนตรงนี้
แม่หนูเลิก ผมโทรมาแล้วหน้าทุ่มกับสอง
อุ้ยมัน
ว้าตรงนี้
โมง
ตรงนี้มีไม่เอานะคะ
ตรงไหน
ดักพี่ไม่ได้หรอกตรงนี้นะคะ โง่เอ้ยอย่า อุ้ยน้ำใสตาพี่นะจ๋า งั้นพี่ขอ X เหมือนเดิมนะคะ
ตรงนี้ก็โอนะคะ
หุยน้ำใสเอ็งเกือบได้แล้ว
ไข่ร้อนเนอะไข่เพิ่งเอาขึ้นจากกระทะเมื่อกี้เอง ไข่ร้อนนะ กินไปด้วยคุยกันไปด้วยมันร้อนลูกเป่าก่อน วางไว้บนนั้นก็ได้มันร้อน เดี๋ยวปวดท้องเป็นมายากเป่าก่อนนะร้อนมากเลยนะลูก เป่าเป่า
ไม่มีใครชนะ เชื่อไหม เฮ้ยเย้
พี่ได้6หนูได้8
ใช่อุ้ยเอ็งได้8แล้วอ่ะ
8ตั้งนานไม่ใช่เหรอ
อ้าว อ่ะเอ็งก่อนเลยอ่ะ
ตอนแน่นานความผิดของเธอ อะ
เอาน้ำใส อ่ะ
ขอโทษ จะคือในจะตัว
เอาตรงนั้นใช่ไหม
โอ๊ยมา
โอ้พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เลย
ไอ้ฉัน
ความผิดของเธอฉันจบคืนให้เธอยืนไม่ว่า
ว่าจะเอาตรงนี้เลย ไม่ใช่ตรงนั้นเลย
เย้ กดไปเลยสิคะ พี่ได้แล้วคะ พี่ได้แค่7เองเองได้8แล้วนะ
แล้วก็จะถึงหนูแล้วว่า
แล้วเอ็งไปกามั่วทำไม
จุดคือ
เล่นดีๆสิ
จบ
เอาไม่เอาก็ไม่ต้องเอาจ้ะ
ไม่ออกไม่ต้องออกนะคะ
แม่สายแม่หนูขอมากระโดด XO ให้แม่หนูเล่นด้วย
เอา
XO คือ
ตรง
แบบโง่ๆ
นี้นะคะ มันดักได้นะคะ
ไม่ได้เลย
ได้ยังไงล่ะ แบบตายตรงไหนล่ะ
คนดูนะคะทุกคนลุ้นนะคะเชียร์นะคะว่าใครจะชนะนะคะ อ้าว
อ้าว
จบเกม
อ้าวไม่มีใครได้คะแนนเลยโอ้ยน้ำใสอ่ะ เอา
ต้องมาอีกทีอ่ะ มา
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
ที่ศูนย์
เผลอกดเอ้ยน้ำใสอ่ะ โคตรตลก จะ บอกให้
ให้อะไรคะ
คนที่ชื่อร้อย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณน้ำใส
แล้วทำไมคะ
แล้วทำไมล่ะคะ
อะไรนี่มันชนะ
โอ้ยพี่เริ่มก่อนเลยนะ เอาเร็วๆอะไรนะคะ ตานี้ให้ชนะก็ได้
ต้องให้ชนะหรอก
1-1 ไปเลยสิคะ ไม่เอาตรงนี้ละค่ะจะอ่อนให้ค่ะ
สมองนี่ ให้ฆ่าวันไหนอ่ะ
มีตรงนี้อ่ะ
ใครชนะเนี่ย ใครได้หนึ่ง
ไอ้บือเมื่อไหร่จะกินข้าว
ใครได้10วะ
ตาเองอะ
มันแล้วเข้าไปไหนวะ
มันอยู่ในตูดมัน
ไหนอะ
นู่นอยู่ข้างหลังมันเร็ว
ไม่รู้
เร็ว9 นาทีแล้ว
เดี๋ยว
อะไรหาอะไรกัน
นี่9 นาทีแล้ว
10 นาทีแล้ว
หาอะไรกัน
ไม่ได้หาข้าวเองอะ
นู่น
เย้น้ำใสชนะแล้วนะคะ
นู่นยืนอยู่นู่น
จบแล้วค่ะจบแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ